งานนะครับผมวันนี้ Hino เอฟ ซี ซี เจ ตัวนี้มัน ร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ มาย้ายช็อปเบรกนะครับ ใส่ข้ออ่อนสั้นให้นะครับ นะฮะ พร้อมย้ายช็อปเบรกจากข้างหน้ามาไว้ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับทำไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็อันนี้มาใส่ปลายเลสสี่นิ้วนะครับ ยกหน้าแปลนออกได้นะครับ อันเก่าเมียสับทิ้งนะฮะ <laughs> ดังไปนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าบอกว่าทำเป็นหน้าแปลนถอดได้ให้หน่อยนะครับ เวลาเข้าบ้านจะได้ถอดออกนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ